ณ รังมดแห่งหนึ่ง anti มดดำและบัสเป็นเพื่อนรักกัน
แอนตี้รังของเราจะพินาศแล้วถ้าไม่มีอาหาร แอนตี้ไปหาอาหารเดี๋ยวนี้
โอ้ยผมตัวเล็กนะครับ เอาละต้องไปหาอาหารให้ได้ โอ้โลกนี้มันน่ากลัวจริงๆ ว้าว นี่มันอาหารนี่นา ดีใจสุดๆเลย รอก่อนอาหารของข้าเจ้าจะไปไหน รอก่อน รอข้าก่อน บัส
อาหารดีๆอยู่ในสวนผลไม้แต่อันตรายนะ
อู้ฝนตกอีกแล้ว นี่มันฝนหรือสึนามิเนี่ย โอ้ยผมไม่ได้อยากอาบโคลนนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
มดตัวน้อยอย่างเจ้าไม่มีทางหาอาหารได้หรอก
มาดูกัน นี่มันอาณาเขตของข้า เจ้ามดตัวกระจี๊ดกลับไปซะ อู้ขอโทษนะผมรีบ bye bye อู้ข้างบนนี้มันสูงไปแล้ว ขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ย อู้ทำไมลมแรงแบบนี้ผมยังไม่อยากบิน ว้าว ในที่สุดก็มาถึง นี่มันสวรรค์ชัดๆ ได้อาหารมาแล้วกลับดีกว่าจะตกแล้ว ขอบคุณมากนะบัส
ไม่เป็นไรเพื่อนกันต้องช่วยกัน
นี่มันหนักกว่านางพญาอีกนะเนี่ย
อย่าบ่นกิ้งต่อไป
หลบก่อนฝูงนกกำลังมา
ไปไปรีบเข้าไปหลบกัน
นี่มันอาณาเขตของข้านะ
ปล่อยพวกข้าไปเถอะท่านสุดหล่อ
โอ้เกือบไปแล้วเมื่อกี้
เกือบไม่รอดแล้ว
พวกเจ้ากลับมากันแล้วหรือ
ใช่พวกเรากลับมาแล้วได้อาหารกลับมาด้วย
ข้าจะไปบอกนางพญาก่อน
ว้าวแอนตี้เจ้าเก่งมากเจ้าคือฮีโร่ของเรา
แอนตี้แอนตี้แอน
แอนตี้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 
แอนตี้ แอนตี้ อร่อยจัง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการหาอาหารยากเหมือนกันนะเนี่ย คราวหน้าต้องขอพักก่อนแล้ว บ๊ายบาย